สบายด
บายดี
สบายดีพี่พี เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยต่างประเทศนำเดินเนาะวันนี้มาอยู่กับน้องรถและกับน้องปันดาวเนาะวันนี้ก็อากาศดีดีทุกคนดู
อากาศ
น้ำหมอกเต็มเลยปานยามหนาว ขาวสวยเลยเนาะทุกคนก็คือเมื่อคืนนี้พายุมาฝนแห้งประมาณ สิบห้าสิบห้านาทีเนี่ยที่มันฝนนะทุกคนแล้วก็ แล้วมันก็เศร้าแล้วเนาะตอนนี้หลังจากที่ฝนเศร้าตื่นเช้ามาอากาศก็ดีแบบนี้เนาะทุกคนนี่ น้ำหมอกเต็มเลยแบบอากาศเย็นเย็นทุกคนทางหลังน้องรถนี้มันเป็นแบบน้ำหมอกมาเลยนะทุกคนคือยามเดือนสิบเอ็ดสิบสองยามเดือนหนึ่งเดือนสองยามหนาวเลยเนาะตอนนี้น้องรถกับน้องปันดาวก็เลยว่ามาถ่ายคลิปให้พี่ๆดูหลังจากที่ กลับมาแต่ใส่สมบูรณ์เนาะทุกคนกลับมาแต่ใส่สมบูรณ์ก็พากันมาฮอดประมาณสิบสองโมงสิบสองโมงครึ่งเนาะ แล้วก็มาแล้วก็มาบุกเฮ็ดเฮือนโตมาเทคานซอยพ่อเนาะเดี๋ยวน้องรถสิพาทุกคนไปเบิ่งว่าเฮ็ดฮอดใส่แล้วช่วงนี้ก็ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วเนาะอีกมื้ออื่นมื้อหือนี่ก็เริ่มปีใหม่มื้อทำอิฐแล้วเนาะทุกคนก็เลยว่าพากันเล็งก็แล้วก็หิบเอาไม้มาตีใส่เนาะเพราะว่าช่วงปีใหม่แล้วก็แบบคนคนเริ่มแบบระบาดลักเครื่องลักของเขาก็เลยว่าหิบเล็ง นะคะทุกคนวันนี้ก็เลยว่ามาถ่ายบรรยากาศให้ดูนี่ อากาศดีขนาดเลยทุกคนพูดนะเบื้องทางหลังหันแห้งเต็มเลย น้ำมอบเต็มเลย นี่ ขาวซั่ว แบบคือยามเดือนสิบเอ็ดสิบสองเลยนะทุกคน ไปเดี๋ยวน้องก็จะพาทุกคนไป ไปดู เฮือนเนาะการรีวิวให้เบิ่งตลอดเลยเนาะทุกคน ว่าเฮ็ดฮอตสิได้ละ <coughs> หลังจากที่พายุมาเมื่อคืนนี้ ปืนมัดเหือนเขานะทุกคนอาจจะเห็นอยู่คลิปน้องลี่เนาะ ปืนมาเลย แบบมาแบบกระทันหันขนาดเลยนะทุกคนเบิง ปืนมาทางล่างกันเลยมาแบบผ่านตั้งโต ก็คือกำลังกินข้าวอยู่มันนึงหึ่มมาแบบบัดเดียวเลยฟังเสียงมันมาแบบคือรถแล่นนี่แหละวือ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 มาบัดเดียวเลยเนาะทุกคน ไป อันนี้ก็ดินจี้ที่เราล้างไว้เมื่อวานยังไม่ได้ใช้เชียว
สบายดีทุกคน
<laughs> มื้อนี้อากาศดีดีเนาะคือยามหนาวเลยเนาะนี่เนาะ
เออ อืมมันน่าจะแรงนะปีนี้เฮ็ดนาบ่ได้ดอก
มึงไหม แม่นมันฝนหัวปีดิ
อืม
ฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาเบิ่งเฮือน คือมาฮอดมื้อวานมื้อซืนนี้เขาก็มา มาเทคานตัวนี้ซอยพ่อเนาะ มาแล้วมาฮอดแล้วก็บุกเฮ็ดเฮือนต่อเลยทุกคน แล้วก็เมื่อวานนี้เทเมื่อซืนนี้เนาะพอดีมาฮอดแล้วก็เท มาเมื่อวานนี้เพิ่นก็ไอเคยมาฮอดแล้วเพิ่นก็อันก่อตัวนี้พอดีแล้วแล้วเพิ่นก็มาก่อตัวนี้เมื่อวานนี้พอดีมีคนมาช่วยหลายหลายเนาะมีจุอ่าวแด่แล้วก็จุอัดไอ้น้องทหารฮักแพงกันเนาะ นี่ใกล้สิแล้วเลยเด้อทุกคนอันนี้เป็นฝ้าด้านนี้เนาะ ที่ถ่ายไปก็ยังบ่แล้วตอนนี้แล้วเลยเนาะแล้วก็ยังใส่แต่ปองเยี่ยมใส่ซองลมด้านนี้ก็แล้วละยังใส่แต่ปองเยี่ยม แล้วก็ใส่ไม้เซล่าสีนาเพื่อกันบ่ให้ฝนพะเข้าเนาะก็คือเมื่อคืนนี้ฝนมาแบบพะเข้าหมดเลยเปียกหมดแถวนี้นะ ก็คือบอนนี้ยังบอนนี้หน่อยนึงแล้วก็ซองลมแล้วก็ประตูแล้วก็อันนี้ประตูเก่าเด้อเอาของอ้ายมาเนาะ แล้วก็ตัวนี้ยังใส่ไม้เซล่าสีนาตัวนี้เพื่อกันฝนพะ แล้วก็ ยังใส่ประตูนี้ยังอีกบ่หลายแล้วเนาะแล้วก็เทพื้น ยังเทพื้นเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิได้เทมื้อใด อันนี้ก็เป็นตัวเก้าเนาะทุกคนตัวนี้อาจจะผู้แหละมีเงินมีคำอะไรจึงสิได้ก่ออีกเพราะว่าอันนี้ก็บ่ปลอดภัยเนาะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะรีวิวให้เบิ่งอีกเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วเด้อนี่ ยังอีกซ้ำนี้เนาะทุกคน อันนี้ก็มาอัปเดตให้ พี พี เอฟ ซี เบิ่งเรื่อยๆเนาะเพราะว่าก่อนซีอันนั้นก็มี พี พี เอฟ ซี เป็นกำลังใจและก็คอยสนับสนุนอยู่ตลอดก็เลยว่ามาอัปเดตให้ พี พี เอฟ ซี อุ๊ยหน้าแดงเนาะอยู่บนมืด <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคนเมื่อคืนนี้ฝนแห้งฮู้เลยว่าเหือนบ่อนใดหัวเนาะมันจะหัวอยู่บ่อน บ่แม่นว่าหัวมันฝนพะฝนพลอยมันพะเข้าบ่อนนั้นสีหน้าเฮาบ่ทันได้ตีหั้นนะมันก็หัวอยู่บ่อนบ่อนกระเบื้องที่ปาดแล้วก็ยาหั่นจะหัวอยู่บ่อนนั้นแหละ ก็เลยว่าฮู้ว่าเหือนหันหัวบ่อนใดแล้วก็ต้องได้แก้ไขบ่อนใดก็บ่หลายดอกเพราะว่าเฮายังบ่เฮ็ดแล้วเดะ อยู่บ่อนนี้ มันจะพะเข้าบ่อนนี้ทุกคนเพราะว่าอยู่บ่อนพะเข้าทางถึงนะเพราะว่าอยู่ทางถึงนั้นเอากระเบื้องสอดสอดเข้าไปนี่แล้วมันก็จะพะเข้าเนาะ มีแต่ ตอนหน้าไปเอาปูนไปยาแล้วก็แล้วเนาะ จะประมาณนี้แหละ ทางนี้ก็ยังคือเก้า เบิ่งทางหลัง อัปเดตอัปเดตทุกมือ <laughs> ทางนี้ก็จะประมาณนี้ มีแต่เพิ่นก็จำแล้วเพิ่นใส่สีหน้านี่แล้วก็ได้แล้วทุกคน จนมันก็เข้าบ่ได้ได้แหละคันเข้าได้ก็มีแต่งัดออกเท่านั้นแหละทุกคน อันนั้นก็เก่งเกินไปเลยเนาะมันก็คันเฮาใส่ตูบ่อนนี้แล้วมันก็สีแบบเออบ่ล่อตาล่อใจปานใดคันว่าใส่ละคันยังบ่ใส่ก็ต้องได้ปีนขึ้นเลยก็เก่งที่สุดแล้วเนาะอันนั้นก็ถึงขั้นซุปเปอร์โจรละ <laughs> ก็ประมาณนี้มีแต่ใส่ปองเยี่ยม ปองเยี่ยมนี่ก็อัน อันนี้ของอ้ายของเอื้อยตัวเก้าเนาะทุกคนที่เพิ่นเฮ็ดเหือนใหม่ละ เพิ่นแกะออกแล้วเพิ่นซื้อตัวใหม่มาใส่แล้วตัวนี้เฮาก็เอามาใส่ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ซื้อใหม่เนาะตัวนี้ หมดเท่านี้แหละก็สิแล้วละ งบก็หมดก็สิประมาณนี้ มีแต่ใส่ปองเยี่ยมบางทียังบ่มีเงินก็สิเอาสังกะสีมาตอกใส่ก้อน แล้วก็โบกก็ยังบ่ฟ้าวโบกเนาะเพราะว่ามันต้องได้ใช้งบหลายใช้ปูนเนาะทุกคนปูนต้นนึงก็ เจ็ดแปดแสนแปดแสนเก้าแสนละเพราะว่าปูนมันก็แพงตะกี้มีแต่สี่แสนห้าแสนแล้วมันแพงเนาะเดี๋ยวนี้ ก็บ่ฟ้าวมีแต่ประตูนี้หันบ่มีเงินก็สิเอาสังกะสีมาตอกซะก่อน บานนึงก็ถึกสามแสนสี่แสนละทุกคนมันก็เลยว่าแพงเนาะ อันนี้ก็เป็นทางหลัง ทางหลังด้านห้องน้ำที่น้องรถไทยเมื่อกี้นี่ ก็จะประมาณนี้ เหือนหลังคาที่ยังบ่แล้วนี่ก็มี ใส่ลบค้างลบค้างบางบอนก็ยังบ่ได้ใส่แล้วก็ใส่เมสลาบางบอนมีแต่แถวนี้ยังบ่ได้ใส่กับแถวห้องน้ำเนาะ พอกับเมื่อยได้ละพอกับแบบ เฮ็ดเองหั้นนะทุกคนบ่มีเงินจ้างหลายบ่มีเงินจ้างสร้างแล้วแบบเฮ็ดเองแล้วก็เฮาสองคนก็ช่วยสิ แล้วก็เมื่อยพากันเจ็บแอวเจ็บหลังเจ็บแอวเนาะเพราะว่าผู้หญิงเด้สิ ผู้หญิงแบบมันบ่แม่นเวียกผู้หญิงอะนะแล้วบัดนี้เฮามายกหนักยกอันนั้นแล้วมันก็เมื่อยแหละ ยกคู่ปวกคู่ปูนสินะทุกคนมันก็เฮ็ดให้เจ็บหลังเจ็บเอวเด้ก็เลยว่ายังดีมีไอ้เคยมาซอยเนาะเฮือนหลังนี้ก็แบบเพิ่นมาซอยจนว่าเกือบสิแล้วละแล้วก็มีไอ้น้องทหารมาซอยเนาะ แบบฮักแพงกันนี่แหละรุ่นน้องรถนี่แหละก็เป็นหมู่กันเนาะกับเพิ่นก็มาซอย ก็แล้วละทางหน้าหันสิบ่เฮ็ดต่อเลยเด้อเพราะว่า มีความคิดท่านนั่นงบหันมีแต่แล้วแต่หลังคาและแล้วพอแบบฝนบ่ฮู้ แล้วบัดทีนี้ก็แบบเออดินจี้เฮามีละ ทอนเงินเล็กๆน้อยๆแล้วก็ มีแต่อันเอาดินจี้มาล้างดินจี้ของเราเองแล้วมีแต่ซื้อปูนปูนก็ซื้อประมาณหมดต้นต้นปลายแล้วแต่ว่าอันยังเฮ็ดยังบ่แล้วเนาะทุกคน ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน <laughs> เมื่อยกว่าสิแล้วมื้อนั้น มื้อนั้นเทคานอยู่นี่กับน้องลี่กับพ่อ สามคน <laughs> พ่อเป็นผู้อันทอกปูนใส่บอนนี้น้องรถกับน้องลี่เป็นผู้อัน <laughs> น้องรถกับน้องลี่ก็เป็นผู้อันยื้อปูนให้เนาะทุกคนน้องรถเป็นผู้ผสมปูนน้องลี่ก็เป็นผู้ ยกอันยกคุให้พ่อพ่อก็เป็นผู้ทอกใส่ก็โอ้ทุลักทุเลมากแบบเฮือนหลังนี้แบบครบสุดเลยนะ เฮ็ด
ประสานกับผู้บอกผู้เบา
ดี
พ่อแม่ลูกไอ้เคย
พร้อมด้วยครอบครัว เฮือนหลังนี้พร้อมด้วยครอบครัวเนาะ จ้างสร้างมาก็สี่มือมาก็แล้วก็เออเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นเฮาก็เลยว่าโจะเลยเนาะทุกคน
ผมไม่หญิงมีเงิน
บ่มีเงิน <laughs> เงินไปหมดละ ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนเดี๋ยวเป็นจังไดก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆเนาะพวกเฮาก็ ประมาณนี้แหละทุกคนสิฮอดปีใหม่แล้วก็ฝากทุกคน รักษาสุขภาพอยู่ดีมีแหงเด้อเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง บ่อยมากทางฝนตกทางหนาวทางน้ำหมอกอีหยังเนาะทุกคน ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้เราสองคนเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงของฤดู ฤดูแล้งแต่ว่าก็ฝนแล้วก็มีหนาวนำทุกคนอาจจะสังเกตบรรยากาศเนาะหมอกเต็มนี่ขาวๆนี่มันยังหมอกอยู่เลยทุกคนจังใดก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี รักษาสุขภาพเนาะเบิ่งหมอกยังเต็มอยู่ ยังหลายหลายหมอกนะ อากาศดีแฮงเนาะน้องปานดาวเนาะ ฝากฝากลุงลุงป้าป้ารักษาสุขภาพไว้
รักษาสุขภาพเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ
อยู่ดีมีแฮงโชคดีปีใหม่เด้อเนาะ
โชคดีปีใหม่แน่เด้อ
โอเค
ระวังโควิดแน่เด้อ
แม่เนาะโควิดช่วงนี้ก็ระบาดเด้โอเคค่ะจังใดก็รักษาสุขภาพกันเนาะช่วงปีใหม่ก็ขอให้พี่รวยๆเฮงๆปังๆเด้อโชคมาร่ำรวยนะก็ ช่วงนี้ก็แบบเป็นพยาธิของโควิดได้ไปใส่มาใส่กันระมัดระวังกันเด้อเนาะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บาย